สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือกิ๋นแซ่บเจ้า วันนี้ก็มากับเมนูยำขนมจีนใส่ปลาทูใส่หมูยอ อันนี้ก็ในส่วนของวัตถุดิบน้องก็ได้เตรียมไว้รอแล้ว ปลาทูน้องก็เอาไปทอดมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ทอดเสร็จก็เอาไปแกะเอาแต่เนื้อปลาทูนะเจ้า ก่อนอื่นก็มาเริ่มทำกั๋นเลยเจ้า ก่อนอื่นน้องก็จะใส่พริกป่น แล้วก็จะใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว ใส่ข้าวคั่วนะเจ้า แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็ใส่น้ำป๋า แล้วก็ใส่มะนาว น้องก็จะปรุงแค่นี้เลยนะเจ้า ใผชอบรสไหนก็สามารถปรุงรสนั้นได้เลยนะเจ้า เมนูนี้จะเอาไปทำเป๋นเมนูกับแกล้ม หรือว่าเมนูทานเล่นก็ลำขนาดเลยนะเจ้า ก่อนอื่นน้องก็จะมาคนทุกอย่างหื้อเข้ากั๋น แล้วน้องก็จะใส่มะถั่วฝักยาวลงไปนะเจ้า มะถั่วน้องก็ได้ซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วก็มาใส่ในส่วนของมะเขือเทศ แล้วก็ใส่หมูยอลงไป คนหื้อทุกอย่างเข้ากั๋นเจ้า พอทุกอย่างเข้ากั๋นได้ประมาณนี้แล้วก็มาใส่ขนมจีนลงไป แล้วก็มาใส่ในส่วนของผักหอมแป้นเป้อลงไปนะเจ้า แล้วก็มาคนทุกอย่างหื้อเข้ากั๋น ชิมรสดู ขาดเหลือหยังสามารถปรุงลงไปเพิ่มได้เลยนะเจ้า พอทุกอย่างเข้ากั๋นได้ประมาณนี้แล้ว น้องก็จะมาใส่ในส่วนของปลาทูลงไป น้องก็จะใส่ปลาทูต๋อนสุดท้ายนะเจ้า เพราะว่าใส่ทีแรกน้องกั๋วว่าเนื้อป๋าเปิ้นจะเละนะเจ้า น้องก็ใส่ต๋อนปิดท้ายเลยเจ้า คนทุกอย่างเข้ากั๋นแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า